ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sachi Channel วันนี้ซาชิมากับการอาสอนลงคลิปลง YouTube ที่ เพื่อนๆถามมา โอเค การลง YouTube ทำไงบ้าง ตอนนี้เรามาอยู่หน้าจอของ YouTube แล้ว นี่ YouTube แล้วก็เข้าไปที่ อันแรกจะอ่านว่ามาแรงก็คืออะไรที่มาแรงตอนนี้ก็สามารถกดไปดูได้ แล้วก็ การติดตามมาติดตามใครบ้าง ต่อไปนี้อันนี้คือ Sachi Channel ที่ซาชิเอาลงเนาะ โอเค วิธีการลงคลิปง่ายๆ เพียงกดเข้าไปที่ อ่ารูปนี้ รูปกล้อง วงกลมเมื่อกี้นี้ แล้วก็หาคลิปได้เลย เราจะเอาคลิปไหนลง สมมุติ เอาคลิปนี้แล้วกันอ่า เป็นคลิปที่เพื่อนจะชี้ถ่ายกับเพื่อน แล้วก็สามารถตั้งชื่อได้เลย ขอชื่อว่า อ่า เพื่อน ที่รักอะไรกัน โอเค หลังจากนั้นก็กดถัดไป แล้วก็มาที่คำอธิบาย เราเขียนว่า อ่าเรา จะ ไม่ลืม กัน เสร็จแล้วเราก็กดอัปโหลด กดอัปโหลดเข้าไปเสร็จปุ๊บ นี่ แล้วก็รอให้มันเต็มหนึ่งร้อยพอเต็มหนึ่งร้อยแล้วปุ๊บ คลิปของเราจะถูกโหลดเข้าไปที่ ใน YouTube ทันที นะง่ายๆเอง ง่ายๆ เพื่อนๆลองไปทำตามกันนะ บ๊ายบาย